จะได้นอบน้อม บัดบงองค์พระมาตา เปิดมหาโภคทรัพย์ ได้ยิน ไหมแม่ เสียงนี้ลูกชายเรียกหา คำเพียกเรียกหา แม่มารดาแม่มา เทวี ลูกร้องวิงวอนแม่จ้า ลงมา เชิญพระแม่ มารดา ลูกขอบูชาลูกน้อมบูชา เทวี แม่ ลัศมีลูกขอพรแม่ มา ตะแบกมาแล้วลวง สีม่วง ที่โลกบูชา โลกขอกราบบูชา แม่มารดาแม่มา เทวี ลูกน้องวิ่งวอนแม่จ้าลงมา เปิดโภ คทรัพย์บูชา ลูกน้อมวันทาลูกน้อมวันทา ลานี พระแม่ เจ้าข้าน้อมเชิญมาในพิธี ข้าแต่องค์พระมาตาเจ้า แม่รัศมีเทวี แม่แห่งเจ้าสมบัติ เปิดโภคทรัพย์ เปิดสถานวิมาน เปิดทรัพย์สินเงินตรา ให้พ่อหมูอ้วนอินเตอร์แม่มดตะนอย ได้มั่งมีสีสุข เป็นเงินเป็นทองให้มากองอยู่หน้าเคหา ลูกวิงวอนแม่ขอ พร ที่ลูกบูชา สิบ นิ้ววันทา แม่มาตาเปิดมหา โชคชัย ลูกน้อมพนม สิบนิ้ว วอนมา วอนแม่ มารดา แม่จ้าแม่จ้าแม่มหาเทวี ลัก ด้วยพลังอำนาจแห่งบาดมองค์พระมาตาพระแม่รัศมี
ลักษมี เชซีโฮ ลักษมีสีคเนศ สีคเนศเนรมิต ลักษมีแห่งวัดธรรมคีรีธรรม มหาราณีพระเทวีแห่งคลองสิบ สีคเนศมหารัศมีนมหา ยาเดวีลังสมีมาตา ยาเดวีลังสมีมาตา มูชา มานาพระแม่สีดาลักษมีประทานพร ยาเดงวีสราวภูเตโช สังติงรูเปสัมสาตินตามนามัสเต นามัสเตโอมนามัสเตนะโมนะมหาลูกวิงวอนขอพระพรเทวีลูกวิงวอนขอพระพรเทวี ลักษมี สีดาธัญญามาตาโอมหาราณี ลักษมีโภคบโหเปิดโภคกระทรัพย์ให้ร่ำรวย ด้วยพรพระเมเจ้ามหาเทวีศรีสง่า โลกวิงวอนขอพระพรแม่เจ้าโลกวิงวอนขอพระพรแม่เจ้า กราบเท้าบูชาพระแม่สีดาวันทาประทานพร โอมเจลังสมีมาตาไมยเจลักษมีมาตา ลงเนกราวิงวอนขอพระพรบูชาลังสมีมาตาราณี โอมเจลักษมีมาตา โอมเจลักษมีมาตา มยเจลสมีมาตาเดวีนมหา มหาราณีพระเทวีเจ้า ลักษมีแม่สีดาธัญญลักษมี มหาราณีพระเทวีเปิดบารมีดังสถาน ให้มั่งคั่งมั่งมีให้ร่ำรวยสวยงามด้วยพรแห่งพระมารดาเทวี ขอพระแม่เจ้าจงได้โปรด อภิบาลประทานพร เปิดเป็นมหามงคลแก่พิธีณบัดนี้ด้วยเถินพระเจ้าข้า จะได้ไหววอนขอพรสักการะบูชา ในการบูชาอารตีเปิดแสงสว่างแห่งพิธีการบูชาไฟวันนี้ ขอพระราชบิดาพระราชมารดาจงเทวานังอภิบาลประทับประทานพรเป็นมหามงคลแห่งพิธีณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
โอ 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 มหามารดา บูชาอารตีเจมตาเก พระแม่เจ้าจงเจริญ โอมมนตรามหาราณีเสด็จลงมาแม่จาบูราอารตี ลูกนี้วิงวอนขอพรพระมารดาเสด็จลงมาบูชาอารตี ลูกนี้วิงวอนขอพรพระมารดาโอโอมหาริโอมหาริโอมบูชาบูชา โอโอมหาริโอมหาริโอมบูชาบูชา
หลอกต่อ
ทดสอบ โอ้โหโอ้โอ้โอมคณีบูชาพระแม่มารดาเสด็จลงมาประทานพระพร เชิญพระแม่อัคคีโอมพระแม่โยคีเสด็จลงมา ประทานพร กราบไหว้วิงวอนขอพระพรบูชา เชิญเสด็จลงมา เสด็จลงมาโอมมหาอารตี เชิญเสด็จลงมาเสด็จลงมาโอมมหาอารตี
บูชามหาพระมารดา เห็น โอมบูชาพระแม่มารดาพระแม่สวรรค์มาบูชาแม่ดี สวดพระชันบูชาถวายพระพรองค์พระบิดาผมศิวะนารายณ์ รับคำบูชามหาราดี โอมกาสิโอมการิโอมบูชาบูชา พระแม่มารดาพระแม่มารดาพระแม่มารดาบูชาอารตี
เช ลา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 เชิญพระแม่มารดาแม่อัคคี อารตีบันนี้บูชา ราบิงวอนก็พระพรพระมารดาเสด็จลงมาโอมมหาอารตี
ลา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 ฮิลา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 ฮิลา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  ฮิลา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 
อารตี เชิญเสด็จลงบาละอวยชัย ราบอนไว้ขอพรมารดาสิบนิ้วประนมกราบบังคม บูชา อารตีบูชาบูชาพระอัคคีเจ มาตาข้าแต่องค์พระแม่เจ้าพระมารดาบูชาพระอัคคีพระอัคนีอารตีบูชา ขอความเป็นมงคลจงบังเกิดณบัดนี้ได้เถิดพระเจ้าข้า
ช่วงนี้จะได้ทำการไร่ระบำเทพสาตาวุธนะครับเรียนเชิญพ่อสมหวังสนามบินน้ำเรียนเชิญแม่บีลักษมีสามโคกเรียนเชิญน้องน้ำเงินวัดแคนะครับสามพระองค์ท่านได้ทำการระบำถวายเทพสาตาวุธนะครับและระบำใบเนมนะครับขอเรียนเชิญพระแม่การีแห่งโป่งพานอินขอเรียนเชิญแม่ทิวนเรศนาคาเรียนเชิญแม่เกบางบอนะครับขอเรียนเชิญทั้งสามพระองค์ท่าน
นอบน้อมสักการะบูชาขอพรพระบารมีต่อองค์พระแม่เจ้า พระบิดาเจ้าแห่งสวงสวรรค์ จะได้นอบน้อมบูชาสักการะขอพรต่อองค์เทวัน จะได้เสด็จลงมาปราบศัตรูหมู่มารภัยลีทั้งหลายขอจงมาลายหายสูญสิ้นไป สัพพมงคลจงบังเกิดมีณบัดนี้ได้เถิดพระเจ้าข้า เฮเฮฮาชาสรามนา ฮาชาฮาเฮ อัญเชิญองค์พระบิดาอัญเชิญองค์พระมารดาเสด็จลงมาสู่ดังพิธีฮิลาลาลาฮิลา ลาลา ลอลอเช็คทดสอบ ลูกกราบวิงวอนขอพระพรไว้วอนวันทา ข้านี้บูชาเสด็จลงมาสู่ดังพิธีขอพรพระบารมีขอพรพระบารมีและนาบัดนี้เสด็จลงมาฮิลาลาลาฮิลา ลาลา มหาบูชาพระมหาศักติ ฮ่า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 โอโอม ฮาริโอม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 ละบูชา เสด็จลงมา เมทุรคากาเล เชิญพระมารดา องค์พระบิดาเรืองฤทธี ขอพรเจ้าแม่กาลี และนบัดนี้บูชาเสด็จลงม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 า เสด็จลงมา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  มหากาลี คันนี้กระไว้วิ่งวันนะขอพระพรไว้วันบูชาเชิญพระแม่มารดาเสด็จลงมาสู่ดังพิธี แม่ทุรคา มหากาลีพระแม่โยคีนบัดนี้คันนี้บูชาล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 า ลูกประนมย่อกรขอพระพรบูชาเชิญพระแม่มาริยมาโปรดประทานพระพรกราบประนมอัญเชิญสัสญกรฮานิวิงวอนขอบารมี มหาโยคีพระแม่กาลีนนีบูชา มหาโยคีแม่กาลีขันนีบูชา อาลี เชิญพระแม่มาริสาโปรดประทานพระพรกราบประนมขันนิยกรขอพระพรบูชาเชิญพระแม่เทวีวกลิมา ขันนิบูชากราบไหว้วิงวอนนบน้อมยกรนะขอพระพรพระบารมีเจ้าแม่กาลีบัดนี้ขันนิบูชา อาลี มหากาลีมหาโยคีมหากาลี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  พระเมเจ้าพระมารดาพระตุรคาพระมหากาลีพระมหาโยคีกาลี
บัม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 โอเจมาตาเก กาเลดรคาพระมารดาเจมาตาสันโตชิมาดรคากาลีเจมาตามหาโยคีกาลีดรคาเจมาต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 ามหา กาลี ยดินันดิดิโนนิดิวิชวิโนนิดิวิชวิโนตตเตภควติเฮสุริมัสสวิโนนิดิวิชวิโนนิดิวิชวิเตภควติเฮสุริมัสสวิโนนิดิวิชวิโนนิดิวิชวิเตภควติเฮสุริมัสสวิโนนิดิวิชวิโนนิดิวิชวิเต กาลีกาลี กาลีกาลีกาลีโอมกาลี กาลี กาลีกาลีกาลีโอม คณะท่านครูปีพาทดนตรีไทยพ่อครูใหญ่แมวทองลูกพ่อแก่ เสมอหนึ่งลา
นะครับแล้วก็พระมารดาเทวีที่ทำเทวกิจในพิธีการนะครับก็ รับของที่ระลึกจากท่านเจ้าภาพด้วยนะครับ นะครับพระมารดาที่ทำเทวกิจนะครับเปิดโภคทรัพย์อารตีไฟระบำศาสตราวุธระบำใบนีบนะครับ รับของที่ระลึกจากท่านเจ้าภาพนะครับเรียนเชิญนะครับ